ซื้อกินก็ได้น้อยทำเองก็ได้เยอะและประหยัดนะคะช่วงนี้รักสุขภาพขึ้นมานะคะก็ลองทำนัตโตะกันดูค่ะ
เอ่อเดี๋ยวพี่ปูจะใช้หัวเชื้อแบบนี้นะคะสองซองเพราะว่าถั่วของพี่ปูเนี่ยนะคะหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เราก็ซาวน้ำนะคะทำความสะอาดนะคะเลือกเมล็ดที่มันเสียๆนั่นนะคะ ไม่สมบูรณ์นั้นออกไปนะก็จะซาวนะคะให้สะอาดแล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ
หลังจากผ่านมาหนึ่งคืนนะคะถั่วเหลืองที่เราแช่ไว้จะมีสภาพแบบนี้นะคะเดี๋ยวพี่ปูจะซาวล้างทำความสะอาดอีกครั้งนะคะ
พี่ปูล้างพี่ปูแบบนี้แล้วนะคะล้างจนกว่าจะเขาเรียกอะไรอะหายเมือกอะเป็นเมือก เหนียวเหนียวติดถั่วเนี่ยไม่มีเลย
เดี๋ยวพี่ปูจะใช้เวลาต้มสักยี่สิบนาทีนะคะ จากหม้อแรงดันค่ะ เทใส่ถาดแล้วก็เกลี่ยเลยนะคะ
นี่ค่ะเดี๋ยวจะเอาให้ดูเขาบอกว่าจริงๆเวลาเราเอ่อต้มเราก็ต้องต้มจนเวลาบีบแล้วเนี่ยนะคะเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เชื้อเนี่ย โตไวขึ้นนะคะ แล้วก็ทานอร่อยด้วย
นี่นะคะพี่ปูซื้อหัวเชื้อมาจากออนไลน์นะคะ
หลังจากที่ถั่วของเราอุณหภูมิลดลงแล้วนะคะพออุ่นๆนะคะเราก็ เติมหัวเชื้อไปเออพี่ปูล้างมือสะอาดแล้วนะใครจะใช้ทัพพีคนก็ได้นะคะพี่ปูขอเป็นมือนี่แหละค่ะคลุกเคล้าหัวเชื้อเลยนะคะ
หลังจากคลุกเคล้าเสร็จพี่ปูก็เปลี่ยนภาชนะนะคะพี่ปูจะได้สองถาดกับอีกหนึ่งกล่องแก้วนะคะ
เมื่อเราแรปชั้นที่หนึ่งเสร็จนะคะเราก็จะมีไม้จิ้มฟันนะคะจิ้มนะคะ ให้ทั่ว ทั้งถาดทั้งในเอ่อโหลฝาแก้วนี่แหละนะคะ พอแรปรอบที่สองเสร็จเราก็มาจิ้มเหมือนเดิมนะคะ ไปเลยค่ะเราไม่ต้องไปทำอะไรยุ่งยากนะคะแค่ต้มแล้วก็คลุกเชื้อแล้วก็แรปเจาะเจาะเจาะรูแล้วก็วางไว้แค่นั้นเองนะคะประโยชน์มากมายนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูเมนูที่ทำจากนัตโตะทีหลังอีกทีนะคะ
หลังจากพี่ปูปล่อยไว้ประมาณสามสิบหกชั่วโมงนะคะนี่นะคะหัวเชื้อนัตโตะของพี่ปูทำงานออกมาสวยงามเลยนะคะ
เราก็ไว้ในอุณหภูมิปกติเนี่ยนะคะไม่ได้อบเอิบอะไรใส่ถังอะไรแบบเขาแล้วนะคะอากาศบ้านเรามันร้อนนะคะแค่นี้ก็เป็นยางยืดถมเถแล้วนะคะ ในที่สุดพี่ปูก็ประสบความสำเร็จนะคะในการทำนัตโตะนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะใส่ถุงเล็กๆแบ่งไว้นะคะไว้ทานทีละนิดทีละหน่อยนะคะ